พริกไทย
นิ้วขอใส่เองค่ะนิ้วขอใส่เองเล่นดีกว่า
เออข้างข้างเดียวอย่าเพิ่งเล่นค่ะเกิดอะไรขึ้น
กลายเป็นรูปดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่หนูพิมเองนะคะ
พ่อหนูพิมพ์อีกแล้วนะครับ
วันนี้ป๊าป๊าเนี่ยจะมาสอนเรื่องแรงตึงผิวค่ะแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแรงตึงผิวแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้จักแรงตึงผิวใช่ไหมเรารู้จักคำว่าตึงไหม ตึง
แก้มตึงๆของป๊าป๊าเนี่ย
เออแก้มตึงๆของหนูพริ้มนะฮะ
ป๊าป๊านี่แหละค่ะ
ผิวไงผิวก็คือความตึงที่ผิวก็คืออะไรที่ตึงๆที่อยู่ที่ผิวอะค่ะ แรงตึงผิวมันก็คืออ่ะสมมุตินี่เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนเราเริ่มจากอันนี้
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะน้ำมันไม่ตึงไม่ใช่ค่ะ
น้ำเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะเอามาแสดงให้เห็นถึงแรงตึงผิวค่ะอ่ะหนูพริ้ม
อย่างนั้นเห็นขอเทค่ะ
เท น้ำลงไปในถาดค่ะเทน้ำลงไปในถาด จืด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 ไปอีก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 อ่ะพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ
ก็เผื่อทุกคนจะได้เห็น
นะคะ อ่ะ
ว่าเราจะไล่ฝุ่นกันเนี่ย
<laughs> ป้ายังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไรเนาะวันนี้เราจะมาไล่ฝุ่นบนผิวน้ำกันซึ่งการไล่ฝุ่นบนผิวน้ำเนี่ยนะคะมันอาศัยสิ่งที่เรียกว่าแรงตึงผิวมาช่วยนะคะ แรงตึงผิวคืออะไรน้ำเนี่ยหนูพิมพ์เห็นน้ำไหม เนื้อของน้ำเนี่ยจริงๆแล้วน้ำเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยส่วนเล็กๆเล็กๆข้างในนะคะส่วนเล็กๆเหล่านี้หนูพิมพ์น่าจะเคยดูการ์ตูนเนาะเขาเรียกว่าโมเลกุลเนาะโมเลกุลคือส่วนเล็กๆของน้ำที่ยังคงความเป็นน้ำอยู่เนี่ยตัวเล็กๆเหมือนมีน้ำตัวเล็ก
มอลีกลเดี๋ยวก่อนค่ะหนูพิมเคยดูสกูบัสแล้วเขาเข้าไปในน้ำแล้วเขาเข้าไปเล็กๆมากๆเขาเห็นมอลีกลที่เป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วพอมอลีกล แข็งมันก็จะไม่เคลื่อนที่อ่ะ
อ่าโมเลกุลน้ำมันหน้าตาเหมือนมิกกี้เมาส์จริงๆแหละค่ะนะคะก็โมเลกุลน้ำเนี่ยคือส่วนเล็กๆของน้ำทีนี้เนี่ยหนูก็คิดว่าสมมุติเรามีตัวเล็กๆหลายๆตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็จะจับมือกัน แล้วก็ดึงกันเอาไว้
ทำไม
แรงตึงผิวก็คือแรงที่น้ำตัวเล็กๆสองตัวดึงกันไว้ดึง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 พอน้ำมันดึงต่อมาเรื่อยๆมันก็เลยดึงกันเอาไว้หมดเลยทั้งผิวหน้า ทั้งผิวหน้าเนี่ยมันก็เลยถูกดึงจนตึง
ลองจิ้มดูสิคะ
ลองจิ้มดูมันก็เหมือนกับจิ้มน้ำธรรมดาน้ำมันก็กระเพื่อมกระเพื่อมต่อๆกันไปเนี่ยนะคะการที่ผิวน้ำมันกระเพื่อมต่อกันส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแรงตึงผิว
เหมือนในทอมแอนด์เจอรี่ค่ะเวลาเขากระชากเชือก จุด จุดที่กระชากนางคงคงมันก็เล่นไปเรื่อยๆตามเชือกทั้งหมด
เออมันถูกดึงดึงต่อๆกันไป เอาแว่นใส่ดีๆทีนี้ป้าจะให้เริ่มลองลองจากอย่างแรกก็คือ พริกไทย
นิ้วขอใส่เองค่ะนิ้วขอใส่เอง
เออเอาพริกไทยโรยลงไปที่น้ำเบาๆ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 โรยลงไปอีกโรยไปอีกป้าก็จะบอกอ่ะไปอีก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 อ่ะพอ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 แล้วว่าเยอะเยอะเกินละเยอะเกินละ หนูพิมพ์เห็นไหมหนูพิมพ์เห็นอะไรไหม
ผมเห็นว่าน้ำมันเปลี่ยนสีแล้วก็มีกลิ่นเหม็นๆออกมาด้วยค่ะ
ผง <laughs> มันเป็นพริกไทยผงมันอยู่ที่ไหนผงมันลอยอยู่ข้างบนมันไม่จมไปข้างล่างถูกป่ะคะ
ใช่
การที่ผงมันลอยอยู่ข้างบนแล้วไม่จมไปข้างล่างเนี่ยแหละคือแรงตึงผิวของน้ำเนี่ยมันน้ำมันจับมือกันที่ผิวหน้ายึดไว้กันแน่นเลยผงมันเลยผ่านมือของน้ำลงไปไม่ได้เพราะแขนแขนน้ำแต่ละตัวมันจับกัน
ใช่
ผงมันเลยติดอยู่บนแขนลงไปข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวดูพิมพ์ลองอ่ะเนี่ยเนี่ยเอาเน้นจิ้มเราเอาเอา
ลองจิ้มดูสิ
cotton bud จิ้มจิ้มดูสิเป็นไง มันก็ยังอยู่มันอยู่เหมือนเดิมถูกปะมันก็ยังแบบแปะอยู่บนผิวหน้าของน้ำแผ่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 เหมือนเดิมถูกปะอย่าสองข้างข้างเดียวอย่าเพิ่งเล่นค่ะ
เล่นดีกว่า
ทีนี้ป้าจะให้หนูพิมพ์ลองดู อันเนี้ยคือน้ำยาล้างจานที่ เราผสมน้ำลงไปเล็กน้อยเดี๋ยวป้าใช้หนูพิมพ์ลองดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเอา cotton bud แช่ลงไปน้ำยาล้างจานให้ชุ่มนะคะแล้วป้าใช้หนูพิมพ์ลองจิ้มลงไปตรงกลาง จิ้ม วู้ เกิดอะไรขึ้น
กลายเป็นรูปดาว
เกิดอะไรขึ้น
มันแยกตัวกันไปแล้ว
ใช่มันแยกตัวกันถูกไหมครับ
มันจมมาค่ะ
หนูพิมพ์เห็นไหมว่า พริกไทยเนี่ยมันถูกเตะออกไปข้างๆไม่ได้ละค่ะมันทำได้ทีเดียว
เดี๋ยวกันค่ะ เอา
พริกไทยมันถูกดีดออกไปข้างๆนะคะ
ใช
การที่พริกไทยมัน่ดีดออกไปข้างๆเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำยาล้างจานมันไปลดแรงตึงผิว ครับทำให้โมเลกุลน้ำที่จับมือกันอยู่มันคลายมือ ตัวผงพวกนี้มันก็เลย เหมือนกับหนูพิมพ์ลองจินตนาการเนาะเรากำลังเล่นชักเขย่อกันอยู่เล่นชักเขย่อกันอยู่แล้วอยู่ดีๆเชือกขาดเกิดอะไรขึ้น น้ำฝั่งนี้ก็กระเด็นไปน้ำอีกฝั่งนึงก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งนี่เหมือนกันค่ะพอเราจิ้มลงไปปุ๊บเป็นการทำลายแรงตึงผิวแรงที่เคยดึงกันอยู่มันก็หลุดออกมันก็ดีด ให้ ผงพริกไทยมันกระจายออก
และสิ่งที่อยู่บนผิวหนังของเรามันก็เลยกระจายออกตามไป
ใช่และสิ่งที่มันอยู่บนผิวมันก็เลยเคลื่อนที่ออกตามไปด้วยอันนี้ก็คือผลของแรงตึงผิวและก็เลยเป็นที่มาของการทดลองวันนี้ว่าเราจะมาไล่ฝุ่น บนผิวน้ำกันนะคะก็คือใช้พริกไทยเป็นตัวแทนของฝุ่น
อย่างนั้นพอเสร็จเรื่องนี้แล้ว
นะ นี่มีให้ดูอย่างหนึ่งถ้าเกิดหนูลองคนหนูลองลองเอาอันนี้คนดู ลอง ใส่แว่นไปใส่แว่นไป คนคนไปทั่วๆ คนไปทั่วๆเราเห็นว่าป้าคนให้ดู พอเราลองคนไปทั่วๆนะคะเราจะพบว่าพริกไทยเมื่อกี้มันอยู่แต่บนผิวน้ำใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าพริกไทยมันบางส่วนมันจะจมลงไปในน้ำได้ เพราะว่ามัน น้ำที่มันจับกันอยู่เนี่ยมัน อ่าอ่าพอพอพอเห็นนะครับน้ำที่มันจับกันอยู่เนี่ยมันมันจับกันมันหลวมละ น้ำที่มันจับมือกันอยู่มันหลวม
เดี๋ยวก่อนค่ะเหมือนมัด เชือกให้ติดกันแล้วก็เล่นชักเขย่อแล้วพอเชือกมันคลายสองฝั่งก็กระเด็นแยกออกจากกัน
ใช่แล้วของที่มันอยู่ข้างบนนะคะมันก็เลยหล่นลงมาข้างล่างได้
และพอกระเด็น แยกออกกันคนก็จะล้มไงคะเหมือนอันนี้ก็จะจมลงไป
ค่ะค่ะอันนี้แหละค่ะก็คือผลของแรงตึงผิวแล้วก็เป็นการทดลองที่เราเอามา ให้ลองทำดูกันวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะน่าสนุกมากเลยนะคะ
คนที่บ้านก็เอาไปทำกันได้นะครับใช้แค่น้ำน้ำยาล้างจานแล้วก็พริกไทยนะครับก็วันนี้เราลากันแค่นี้ดีกว่า
แต่ตอนนี้จะเริ่มเล่นละ
เดี๋ยวให้เล่นอย่างอื่นอีกนะครับอ่ะวันนี้ลากันแค่นี้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูเยอะด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
จุ่มลงไปตรงกลาง อืม
ว้า
เห็นไหมคะน้ำยาล้างจานเนี่ยมันสามารถไล่ผงพริกไทย
เหมือนมี ปลาฉลามมากัดเชือกแล้วเชือกที่ติดแผลมันหลุดออกจากกันนะคะ
อืม
บางส่วนก็เลยตกลงไปในน้ำ บางส่วนก็กระจายตัวออกค่ะ
ใช่เพราะว่าผงพวกนี้มันถูก
พอไม้มันก็ไม่ลอยน้ำตลอด
ผงพวกนี้มันถูกน้ำยาล้างจาน
นี่เป็นแบบที่ที่แพ้
ไล่ ไล่มันก็จะ จมลงไปในน้ำ
แล้วทำไมมันถึงไล่ล่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้น้ำยาล้างจานในการทำความสะอาดเพราะน้ำยาล้างจานมันจะลดแรงตึงผิวของ ของสารของของเหลวทำให้พวกผงต่างๆ
อย่างนั้นแปลว่าเราต้องเอาน้ำจะ น้ำยาล้างจานจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ค่อยเอามาดื่ม
ไม่ดื่มค่ะเวลาเราทำความสะอาดเวลาเราล้างจานเนี่ยเราก็จะใช้น้ำลาน้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะช่วยเพราะว่ามันจะทำให้เศษฝุ่นเศษผงที่ไม่สามารถจะลงไปอยู่ในน้ำได้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในน้ำ พอมันไปอยู่ในน้ำปุ๊บเราก็สามารถชะมันออกไปได้ของมันก็จะสะอาด เนาะ
สะอาดแต่เอามาดื่มกินได้เพียง
ไม่ได้ โอเคค่ะจบค่ะ